สวัสดีครับ Leo Top Gamer ครับคลิปนี้อยู่ใน Garena Free Fire ครับในคลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มแจกโค้ด skin ปืน AK นะครับจำนวน 1 รางวัลนั่นเองนะครับแต่ถ้าคลิปนี้นะครับมีคนกดไลค์ครบ 5 ไลค์เมื่อไหร่ครับผมก็จะไป ทำกิจกรรมแจกโค้ดตัวนี้อีกนะครับเป็นโค้ด AK ตัวนี้โอ้ยไม่ใช่ดิ AK เฮ้ยนี่ไงตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับแจกให้ 1 กล่องนะครับสามารถเอาไปสุ่ม นะครับแล้วก็มาแลกได้นะครับนะ ก็ผมกิจกรรมแบบนี้มันมีมาเรื่อยๆนะครับงั้นเราไปดูกิจกรรมของวันนี้กันก่อนนะครับคือมีกิจกรรมรับตัวละครฟรีนะครับซึ่งผมได้รับไปแล้วสำหรับใครที่รอดูรีวิวนะครับก็เป็นคลิปหน้านะครับแล้วก็นะครับเป็นกิจกรรมทางด้านของตัว เป็นไม่ร้านค้าความมืดนะครับกับเป็นร้านค้าครั้งที่2ครับผมได้66นก 66% นั่นเองนะครับ ไม่แน่นะครับ ในแบบไหนดูก่อน มันอาจจะมีบัตรเลื่อนขั้นก็ได้ครับสำหรับใครแต่ละคนครับเมื่อกี้มันมีครับเดี๋ยวลองสลับดูนะครับจะมีไหม อ๋อครั้งนี้ไม่มีนะครับครั้งนี้ ไม่เป็นไรนะครับก็ เป็นประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับกิจกรรมกติการรับเพชรครับ1กดไลค์คลิปนี้นะครับ2นะครับให้กดแชร์คลิปนี้ลงหน้ากลุ่มนะครับลงกลุ่ม Free Fire กลุ่มอะไรก็ได้ครับ ขอสัก2กลุ่มก็แล้วกันนะครับ3คอมเมนต์ UID บวก Facebook ไว้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ที่ผมแจกเพราะว่ามันก็ไม่ได้ราคาสูงอะไรมากนะครับผมก็สามารถซื้อแจกได้ครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอ๋ออย่าลืมครับสำหรับใครที่อยากเติมเพชร Free Fire ราคาถูกและได้รับบิตเพื่อแลกเพชรแลกเพชรต่อนะครับ มาที่เพจผมได้เลยครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็นมีหลายราคาเลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย